สวัสดีค่ะ พี่เอนะคะ จากบริษัทอัณณ์คกุลฐ์ค่ะ วันนี้พี่เออยู่กรมที่ดินบ้านค่ายค่ะ จังหวัดระยองค่ะ พี่เออยู่กับน้องติ๊กนะคะ มนัสนันท์ค่ะ แล้วก็วันนี้พี่เอทำเรื่องกู้ให้กับลูกค้าโดยที่เดิมเนี่ยบ้านเอ่อบ้านของน้องอะค่ะ เป็นบ้านของพ่อแม่ แล้วก็เอ่อไถ่ถอนจำนองจากธนาคารเดิม มายื่นกู้ธนาคารใหม่ แล้ววันนี้พี่เอทำเรื่องให้เรียบร้อยแล้ว ก็รบกวนขอข้อมูลน้องหน่อยค่ะว่า ระหว่างการดำเนินการพี่เอทำอะไรให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะพี่เอก็ช่วยติดต่อหลายๆธนาคารให้ที่เขาจะทำเรื่องให้อะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งเนาะ
เอ่อระยะนึงค่ะเพราะมัน
<laughs> เราติดปัญหาเรื่องเอกสาร
ติดหลายธนาคาร เรื่องเอกสารก็เลยนานนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็พ่อคุณพ่อยินดียกบ้านให้ลูกใช่ไหมคะ <laughs> หรือว่าต้องต้องต้องยกให้แล้ว <laughs> ต้องยกให้แล้ว ค่ะ งั้นก็เอ่อฝากลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะคะสมมติว่าสนใจให้พี่เอดำเนินการในการยื่นกู้ให้ติดต่อทางเพจเราได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ